สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการปั๊มหมึกสองสีให้ดูกันนะคะ อันนี้จะเป็นตาปั๊มนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะปั๊มสองสีนะคะ ตรงนี้เป็นสีหนึ่งบริเวณข้างล่างที่เป็นตัวหนังสืออีกสีหนึ่งนะคะ หมึกใช้เป็นตลับเล็กจะสะดวกกว่าสำหรับงานแบบนี้นะคะ ด้วยความที่เป็นตลับเล็กนะคะ เราจะสามารถแตะหมึกในบริเวณที่เราต้องการได้ ให้ตบหมึกเบาๆนะคะ เสร็จแล้วอีกบริเวณหนึ่งเราก็แตะหมึกลงไปเหมือนกัน ให้ทั่ว เสร็จแล้วก็กดปั๊ม เท่านี้เองค่ะ เราก็จะได้ผลงานที่เป็นสองสี หรือถ้าเกิดว่า บริเวณที่เราจะปั๊มนะคะ ค่อนข้างใกล้เคียงกัน ให้เราใช้หมึกสีอ่อนก่อนนะคะ แล้วค่อยแตะหมึกสีเข้มเข้าไป มันจะได้ไม่ ตลับหมึกจะได้ไม่เลอะนะคะ หรือถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะงานแบบนี้นะคะให้เราข้างในอยากได้สีหนึ่งข้างนอกอยากได้อีกสีหนึ่งนะคะ ให้เราแตะด้านในก่อน อย่างนี้นะคะ แตะหมึกด้านในนะคะ ส่วนด้านนอกที่เลอะออกมานะคะ จะเช็ดก่อนแล้วค่อยปั๊มสีที่2ลงไป หรือว่าถ้าสีที่จะแตะอันต่อไปสีเข้มกว่านะคะ ก็แตะทับไปได้เลยค่ะ